Rocket x สาม ยังคงสมฉายาจรวดทางเรียบ
และถ้าเทียบกับจรวดรุ่นเก่าอย่าง Rocket เอ็กซ์ สอง ล่ะ
ฮะ เก็บมือเลยเหรอพี่
New Hoka Rocket x สาม จรวดลูกใหม่ที่มาพร้อมความเด้งระดับพรีเมียม พร้อมพุ่งทะยานทุกสนามแข่ง ในช่วงปี สองพันยี่สิบ Jan Fredeno นักไตระดับตำนานได้ทำสถิติใน IRONMAN โดยใส่ Hoka Rocket X รุ่นแรก ซึ่งทำให้เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากในหมู่นักวิ่งทำความเร็ว เพราะคู่นี้เป็นเหมือนจรวดที่จะทำความเร็วได้อย่างใจนึกในทุกสนามแข่ง และปีนี้ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมจรวดลูกที่ สาม แล้ว เรามาดูกันครับว่าคู่นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง สิ่งแรกเลยครับที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือตัวของโฟมนะครับ มีการอัปเกรดโฟมเนี่ย ตัวนี้ใช้เป็น PEBA สอง ชั้นนะครับผม แต่มีการเปลี่ยนแปลงโฟมนะครับ ปรับสูตรโฟมเนี่ยให้มีความนุ่มเด้งมากยิ่งขึ้น และมีการตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้น และตัวของดีไซน์โฟมเนี่ยมีการทำให้โอบอุ้มมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้พี่ๆวิ่งได้อย่างมั่นคง ทำความเร็วได้อย่างมั่นใจครับส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือแผ่นคาร์บอนที่แทรกอยู่ระหว่างตัวโฟมนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นแบบรูปทรงปีกนก ที่นอกจากช่วยเรื่องแรงดีดแรงส่งตัวแล้วเนี่ย ตัวนี้ยังเพิ่มความมั่นคงอีกระดับด้วยครับ ต่อมาเป็นส่วนของด้านบนบ้างนะครับผมตัวด้านบนเนี่ยตัวนี้ใช้เป็นผ้า Wrap Knit นะครับผมที่บางเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นผ้าแบบชั้นเดียวเนี่ยถ้าพี่ใส่เท้าไปเนี่ยก็จะเห็นด้านในได้เลยนะครับเห็นได้ง่ายเลย แล้วก็ต่อมาที่เขามีการปรับปรุงนะครับนั่นก็คือเขามีการบุนวมนะบุนวมให้สวมใส่ง่ายขึ้น แล้วก็ลดการเสียดสีด้วยบุนวมตั้งแต่บริเวณของข้อเท้าเลย ไปยันลิ้นรองเท้าเลยครับและสุดท้ายนะครับกับส่วนของพื้นยางชั้นนอกนะครับ ตัวนี้เป็นยาง rubber ที่ยึดเกาะได้ดีนะครับ มีการสร้างลวดลายเนี่ยเหมาะสำหรับการทำความเร็วเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยยึดเกาะได้ดีแน่นอนนะครับ ส่วนคู่นี้นะ drop อยู่ที่ เจ็ดมิลลิเมตรครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก กรัมเท่านั้นครับ จากสเปคแล้วสมเป็นจรวดจริงๆนะครับผมสามารถเร่งความเร็วได้อย่างมั่นคงบอกเลยว่าพี่ๆคนไหนที่อยากเป็นขาแรงเนี่ยต้องมีคู่นี้ไว้ครับ Rocket x สาม และถ้าเทียบกับจรวดรุ่นเก่าอย่าง Rocket x สอง ล่ะ รุ่นนี้หน้าตาก็คล้ายกันแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ สิ่งแรกเลยก็คือการตอบสนองที่ดีขึ้นแล้วก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่บอกไว้เนาะว่าตัวนี้มีการอัปเกรดโฟมมาใหม่นะ ให้มันมีความนุ่มเด้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบสนองดีมากยิ่งขึ้นนะ เราจะเห็นเรื่องการวางโฟมนะครับผมว่ามันจะวางโฟมเนี่ยแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างมากเลยนะครับผมถ้าวางโฟมตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยมันจะเป็นการวางโฟมให้เหมือนลักษณะคล้ายเหมือนชิ้นเดียวเลยนะครับ เราจะไม่เห็นความต่างถึงโฟมสองชั้นเลย แต่ถ้าสมมุติตัวนี้นะครับผมเราจะเห็นเลยว่าจะมีทั้งโฟมชั้นล่างแล้วก็โฟมชั้นบนนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะลงหน้าเท้าได้ง่ายและ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีความมั่นคงอย่างที่บอกไว้นะว่าตัวของด้านหลังเนี่ยมีการโอบอุ้มเท้าได้ดีด้วยครับ สองนั่นก็คือตัวของ Rocket x สาม เนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับผมด้วยดีไซน์โฟมอย่างที่เราบอกไว้บริเวณของส้นเนี่ยเขาก็ทำโอบขึ้นมานะครับผมให้รองรับแรงกระแทกแล้วก็ป้องกันเรื่องการบิดนะครับผมอย่างตัวของแผ่นคาร์บอนเนี่ยที่เป็นรูปทรงปีกนกเนี่ยก็ช่วยสร้างความ stable นะครับในการลงหน้าเท้าด้วยสามคือใส่ง่ายใส่สบายและลดการเสียดสีนะครับนั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงบริเวณของข้อเท้านะคือบริเวณของตัวด้านหลังนะครับผมนอกจากมีการบุรวมแล้วเนี่ยยังมีการเชิดให้สูงขึ้นด้วยการสวมใส่ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมและการบุนวมนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ลดการเสียดสีด้วยพี่ๆคนไหนที่เวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยแล้วเกิดเสียดสีไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือบริเวณตัวของเท้านะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ช่วยลดการเสียดสีได้เยอะเลยโดยเฉพาะบริเวณลิ้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับที่มีการอัปเกรดขึ้นมานั่นก็คือน้ำหนักที่เบาลงนะครับเห็นโอ้โหมีการบุนวมขนาดนี้พี่ๆหลายๆคนก็คิดว่าตัวของ Rocket x สาม เนี่ยจะหนักขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่เลยครับตัวนี้น้ำหนักเบาลงครับเพราะว่าตัวนี้อย่างที่เราบอกไว้เนาะสองร้อยยี่สิบหก กรัมเท่านั้นถ้าเป็นตัวของ Rocket เอ็กซ์ สอง ตัวเนี้ยอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้า กรัมในไซส์ของผู้ชาย สิบ ยู เอส นะครับสรุปง่ายๆเลยครับสิ่งที่พัฒนามาจากรุ่นก่อนนั่นก็คือตัวของเรื่องความเด้งความมั่นคงและการสวมใส่สบายอย่างที่เราบอกไว้เนาะแต่ถ้าสมมติว่าพี่ๆคนไหนเนี่ยที่รู้สึกว่าไม่ต้องการความนุ่มเด้งขนาดนั้นนะครับชอบเร่งความเร็วรีดความเร็วเค้นความเร็วแบบมันๆเนี่ยตัวของ Hoka Rocket x สอง ตัวนี้ก็ยังตอบโจทย์นะครับผมแต่ถ้าพี่ๆคนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้ความเร็วแบบมั่นคงด้วยแล้วก็นุ่มเด้งนะครับผมในสไตล์ที่ตอนนี้เทรนด์กำลังนิยมในหมู่ของรองเท้าทำความเร็วเลยตัวของ Hoka Rocket x สาม ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับ และถ้าเทียบกับพี่ใหญ่อย่าง Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ คู่นี้แหละคู่ไหนจะแรงกว่ากัน จริงๆแล้วนะครับตัวของ Hoka Rocket x สาม คู่นี้นะครับผมได้ออกแบบดีไซน์หลากหลายฟังก์ชันเลยที่ให้ความใกล้เคียงกับตัวของ Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ คู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยอยากมาเปรียบเทียบกันว่าสองคู่นี้มีอะไรที่ต่างกันบ้างสไตล์ต่างกันยังไงครับผมเรื่องแรกเลยครับคือเรื่องของความมั่นคงนะครับผมถ้าเป็นของตัวของ Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ คู่นี้เนาะตัวเนี้ยมันจะเป็นสไตล์กลิ้งไหลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำบริเวณของโฟมของหน้าเท้าเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็บริเวณของส้นน้อยทำให้เรื่องความมั่นคงความ stable เนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับผมแต่เรื่องความกลิ้งไหลเนี่ยมันแน่นอนนะครับผมวิ่งไกลไม่เมื่อยนะครับสำหรับคู่นี้แต่ถ้าเป็นตัวของ Rocket x สาม นะครับผมถ้าเราสังเกตได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นบริเวณส่วนส้นหรือส่วนของหน้าเท้าเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันนะครับมันไม่ต่างกันมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้เนาะว่าโฟมเนี่ยมันโอบอุ้มบริเวณของส้นเท้าได้ดีเพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงนะครับ Rocket x สาม คู่นี้ดีแน่นอนครับ ข้อที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องสไตล์การทำความเร็วนะครับอย่างที่บอกไว้ทั้งสองคู่เนี่ยเป็นรองเท้าทำความเร็วทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นของตัวของ Zero เอ็กซ์ วัน นะครับผมจะเป็นสไตล์กลิ้งไหลนะครับผมวิ่งระยะไกลไม่เมื่อยไม่เหนื่อยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวของ Rocket x สาม คู่นี้นะครับผมก็จะเป็นรองเท้าที่เอาไว้เค้นความเร็วทำความเร็วนะครับผมก็เป็นระยะสั้นถึงระยะกลางนะครับผมก็เค้นความเร็วได้ดีผมบอกเลยว่าสองคู่นี้มีสไตล์ที่ต่างกันนะครับผมเพราะสองคู่นี้ระยะทำการเนี่ยก็จะมีความต่างกันด้วยครับส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับก็ต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับเพราะว่าตัวของ Rocket x สาม เนี่ย สอง ร้อยยี่สิบหก กรัม ส่วนของ Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ สอง ตัวนี้แบบเป็นรองเท้าทำความเร็วเนี่ยที่จะบอกว่าใครแรงกว่ากันเนี่ยยากนิดหนึ่งเพราะมันเป็นรองเท้าที่เป็นทำความเร็วแบบ สอง แบบ สอง สไตล์ครับ ถ้าสำหรับพี่ๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะวิ่งระยะไกลนะครับผมผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ทำได้ดีแน่นอนเอาไว้ลง full marathon นะครับผมหรือซ้อมระยะไกลทำความเร็วก็ได้ดีครับ ส่วนพี่คนไหนที่จะวิ่งแบบ half marathon หรือมินินะครับผมในระยะที่สั้นถึงกลางนะครับผมบอกเลยว่า Rocket x สาม คู่นี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่าครับ เพราะฉะนั้นเร็วทั้งคู่แต่อยู่ที่ระยะไหน และนี่คือ Hoka Rocket x สาม นะครับผมและเพิ่งได้ยินข่าวนะครับว่าน้องก้องของผมเนี่ยเขาอยากเป็นขาแรง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอา Hoka Rocket x สาม คู่นี้เนี่ยไปให้น้องก้องลองกันดีกว่าครับ
วิ่งนานๆ สนุกก็ไม่สนุก
เอากล้อง
เอ้า
ซ้อมวิ่งอยู่เหรอทำไมทำหน้าเซ็งแบบนั้นเนี่ย
มาทำอะไรเนี่ย ไม่เซ็งได้ไงอ่ะรองเท้าที่เอามาวันนี้วิ่งไม่มันวิ่งไม่สนุกเลยดิ
โอ้อยากหารองเท้าวิ่งมันๆใช่ป่ะล่ะเนี่ยกำลังมีคู่ที่กำลังรีวิวเมื่อกี้เลย
อะไรอ่ะ
อันนี้จะให้น้องก้องมาลอง feel จริงบ้างกับตัวของ Hoka Rocket x สาม คู่นี้ ลองดูจรวดทางเรียบวิ่งมันแน่นอน เอาไปลองมา
ได้เลย โอเค หลังจากที่ได้ลองวิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ กับเจ้า Hoka Rocket x สาม นะ Feeling เลยสิ่งที่สัมผัสได้เยอะกว่าตัว สอง เนี่ย คือในเรื่องของความนุ่มแล้วก็ความมั่นคงที่ชัดเจนขึ้นนะครับ อาจจะด้วยตัวปีกแล้วก็ตัวโฟมที่มันทำออกมาให้ให้รับกันมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอย่างแรกเลยคือความมั่นคงนะครับที่เปลี่ยนไป สอง นะฮะ ก็คือเรื่อง Feeling ผ้า upper นะครับผ้าเนี่ยมันมีความโปร่งขึ้นมากกว่าตัว สอง นะ แต่ยังให้ความกระชับอยู่ เป็น feeling ความกระชับแบบ สบายไม่อึดอัดนะฮะ มันจะไม่เหมือน Rocket เอ็กซ์ สอง ตอน สองอ่ะผมยังรู้สึกว่าช่วงกลางเท้ามันยังมีความแบบเอออาจจะแน่นหรือกระชับมากเกินไปนะครับ ตัว สาม เนี่ยคนหน้าเท้ากว้างเนี่ยผมมองว่ายังใส่ได้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับในส่วนของตัว อ่าส้นเท้าเนาะในรุ่น สองอ่ะมันค่อนข้างที่จะบาง นะครับทำให้ในตัว สาม พอมันมีนวมเสริมเข้ามาเนี่ยมันมีการล็อกข้อเท้าที่มันดีขึ้น มันเป็นรองเท้าสายทำความเร็วที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีกลิ่นอายของรองเท้า support หรือว่ารองเท้าที่มันมีนวมตรงช่วงส้นอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่โอเคนะผมชอบมากเลยอะคือส่วนตัวผมก็ใช้ในตั้งแต่รุ่นแรกอะนะซึ่งมันเป็นรองเท้าความเร็วแบบจ๋าๆเลยจริงๆมันไม่ได้มีกลิ่นอายความแบบจะต้องมั่นคงจะต้องนุ่มหรือวิ่งง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นตัวสามเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแปลกว่ะ มันมี feeling ที่เฮ้ยมันมี support มันมีมั่นคง แล้วมันก็ยังให้ความเป็น racing ในตัว เออ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากกับทาง Hoka ที่ทำออกมาในรุ่นนี้ อีกหนึ่งความประทับใจนะครับ กับรองเท้ารุ่นนี้ก็คือฉายาของเขาจรวดทางเรียบนะฮะคู่นี้ Rocket เอ็กซ์ สาม ยังคงสมฉายานี้เหมือนเดิม แต่ต้องมีวงเล็บนะว่า เป็นลูกที่เร็วและแรงขึ้นมากกว่าเดิมครับ ก็เดี๋ยวไง เดี๋ยวไปหาที่พักกันครับ
เป็นไงหลังจากไปลองมาแล้ว ชอบไหมคู่นี้
สรุปสั้นๆให้เลยแล้วกันพี่ ดีขึ้นทุกจุด อ่า แต่ว่าไอ้ส่วนดีผมรู้แหละว่ามันดีอยู่แล้ว ราคาเนี่ยเท่าไหร่
อ่ะ เรื่องราคาน้องกล้องฟังจะชัด
อืม
คู่นี้ราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ฮะ เกือบหมื่นเลยเหรอพี่
ฮะเก็บมือเลยเหรอพี่
แต่ใจเย็นก่อน คือตัวเนี้ยอัปเกรดราคามาเพียงแค่ ห้าร้อย บาทจากรุ่นก่อนเอง เพราะรุ่นก่อนมัน แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะ
อืม
รุ่นนี้ก็อัปเกรดมา ห้าร้อย บาท เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็อย่างที่น้องก้องชอบนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคง ความนุ่มเด้งเนาะ ตอบสนองดี และผ้าระบายอากาศได้ดีส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจตัวของ
อ่าฮะ
Hoka Rocket เอ็กซ์ สาม ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ที่ Avarin มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ โดยเฉพาะช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเวอรินช็อป ดอท คอม ของเรานะครับ ใครที่สนใจแล้วก็มาเป็น Hoka Family ด้วยกันนะครับผม อ่า เห็นไหม ส่วนพี่ๆคนไหนนะที่อยากจะดูรีวิวดีๆแบบนี้ ผมกับน้องก้องนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดนะ
ครับ
ทุกคลิปรีวิวของเรานะครับผม อ่ะ ประมาณนี้เนาะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อดีวะ
แล้วแล้วผมใส่ขนาดนี้แล้วผมก็ต้องซื้อแล้วป่ะ
ก็ต้องซื้อสิ เอาซื้อแล้วไปใส่เลยไป
เอาไปไปเอาไปไป